Meeting room จ้ะป้า
มันแปลว่าหยังล่ะนุช
นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะปารีสหรือเปล่า เหมือนฉันได้ยินภาษาอังกฤษเลยอะทิพย์
ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันรู้ว่าแกกำลังดูถูกที่ฉันพูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเป็นแค่แม่บ้าน ไม่ต้องฝึกหรอกภาษาอังกฤษ จะฝึกไปทำไม ถามหน่อย
แกก็ไม่น่าถามเลยเนาะฟุก เป็นแม่บ้านเงินเดือนก็ไม่ถึงหมื่น กลับเป็นเมียฝรั่ง สบายจะตาย
อ๋อ นี่แสดงว่าแกจะหาผัวฝรั่งเหรอนางนุช แบบแกเนี่ยนะ
นี่ ถ้าคิดได้แค่นี้ก็หุบปากไปเถอะ ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้พวกแกฟัง
แล้วตอนบ่ายเราสิไปเฮ็ดห้องใดกันล่ะนุช
Meeting room จ้ะป้า
มันแปลว่าหยังล่ะนุช
แปลว่าห้องประชุมค่ะ
วิเดี๋ยวนี้เก่งใหญ่เลยเนาะ
แกได้ยินเหมือนอะไรที่ฉันได้ยินหรือเปล่าฟุก
นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะปารีสหรือเปล่า เหมือนฉันได้ยินภาษาอังกฤษเลยอะทิพย์
แต่ฉันว่าไม่น่าจะใช่ปารีสหรอก เพราะฉันได้กลิ่นเหมือนอะไรแบบ มันติดอยู่ตรงจมูกฉันอะเฮ้ย กลิ่นปลาร้าแก
นี่แกจะมาหาเรื่องอะไรฉันอีก
ทำไม ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรแกสักคำเลยนะนุช จริงไหมคะป้า
ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันรู้ว่าแกกำลังดูถูกที่ฉันพูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเป็นแค่แม่บ้าน ไม่ต้องฝึกหรอกภาษาอังกฤษ จะฝึกไปทำไม ถามหน่อย
แกก็ไม่น่าถามเลยเนาะฟุก เป็นแม่บ้านเงินเดือนก็ไม่ถึงหมื่น กลับเป็นเมียฝรั่ง สบายจะตาย
อ๋อ นี่แสดงว่าแกจะหาผัวฝรั่งเหรอนางนุช แบบแกเนี่ยนะ
นี่ ถ้าคิดได้แค่นี้ก็หุบปากไปเถอะ ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้พวกแกฟัง
อ้าวเหรอคะ ที่ตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียน พอทีตอนนี้เกิดอยากจะเรียนขึ้นมา
นั่นน่ะสิ แกนี่มันขยันผิดที่ผิดเวลาจริงๆเลยนะนุช
เอ๊ะ นั่นมันอะไรอะฟุก แกช่วยฉันดูหน่อยสิ
หนังสือเรียนภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่สองมันคืออะไรอะทิพย์
ก็หนังสือปสองไงล่ะ
นี่อะนุช นี่แกก็โตเป็นวัวเป็นควายขนาดนี้แล้ว แกยังมาเรียนหนังสือปสองอีกเหรอ
ทำไมฉันจะอ่านไม่ได้ ฉันก็เอามาทบทวนบทเรียนภาษาอังกฤษ พวกแกจะอะไรกับฉันนักหนาวะ
ฉันเบื่อที่จะด่าแกละ ฟุก เราออกไปหาข้าวกินข้างนอกกันเถอะ ฉันขออวยพรให้แก ได้ผัวฝรั่งไวๆแล้วกันนะนุช
ท่านประธานเรียกพวกเรามามีเรื่องสำคัญอะไรเหรอครับ
ใช่เรื่องขึ้นเงินเดือนให้พวกเราหรือเปล่าคะท่านประธาน
ถ้าพวกเธอเก่งเหมือนที่พูดอ่ะฉันขึ้นให้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
แล้วเรื่องสำคัญอะไรเหรอครับ
ต้นปีหน้าบริษัทของเราจะมีลูกค้าจากต่างประเทศเข้ามาติดต่อฉันอยากให้พวกเธอสองคนน่ะประสานงานตอนเขาเข้ามาที่นี่
ได้เลยครับท่านประธาน แต่ปกติพวกเราก็ทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว มันต่างกันยังไงล่ะครับ
ต่างกันสิเพราะลูกค้าจากต่างประเทศอะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะพวกเธอจะได้ไปทบทวนเรื่องภาษาอังกฤษบางทีเรียนจบมานานๆน่ะไม่ได้ใช้อ่ะมันก็คงลืมกันบ้างแหละ ไปทบทวนเรื่องภาษาอังกฤษมานะ
ภาษาอังกฤษ ได้เลยค่ะท่านประธานไม่มีปัญหาค่ะ
ดีมากแล้วเธอล่ะฟุก
ไม่ต้องเป็นห่วงครับท่านประธาน เรื่องภาษาอังกฤษนี่ผม สบายมากครับ
ดีมากงั้นฉันฝากด้วยนะ
นี่ทิพย์ภาษาอังกฤษของแกเกรดอะไรอะ
เกรดอะไรอะฉันจำไม่ได้แล้วที่ฉันจำได้ที่เรียนจบมาได้ก็บอกว่าฉันลอกเพื่อนงั้นแหละ
จริงไหมเนี่ย ฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน ฉันคืนครูไปหมดแล้วอะ
แกไม่ต้องไปคิดมากปล่อยมันเถอะ กว่าลูกค้าต่างประเทศจะมาก็ตั้งปีหน้ามีเวลาอีกตั้งเยอะ
เยอะอะไร นี่มันก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะทิพย์
ไปเออกลับบ้านอย่าไปคิดมากภาษาอังกฤษ A B C ท่องมาสิท่องสิเดี๋ยวมันก็ได้เองนั่นแหละ
อะไร บี เอ ที Cat แมว
คุณฟุกครับ ลูกค้ามารอพบครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้า เออคือผมเป็นพนักงานฝ่ายขายของที่นี่นะครับ อันนี้คุณทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวอมรทิพย์ค่ะ
Hi, I'm Monty.
คุณลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรหรือติดต่อใครไหมครับ
I'm sorry, I don't understand. Uh, can you speak English?
ฮะ แคน เขาต้องการอะไรวะฟุก
ฉันก็ไม่รู้ สมศักดิ์ นี่ใช่ลูกค้าเราจริงปะเนี่ย
ใช่ครับ เขามีใบนัดมาด้วย ผมเลยพามารอในห้องนี้
แล้วในใบนัดเขาลงว่าติดต่อใครไว้ล่ะ
เออ ติดต่อท่านประธานครับ
ท่านประธานออกไปประชุมซะด้วย เอาไงดีวะฟุก
ฉันก็ไม่รู้ ฉันว่าเราโทรหาท่านประธานดีกว่า
แกจะบ้าเหรอ ถ้าท่านประธานรู้ว่าเราคุยกับลูกค้าไม่ได้ เราต้องโดนเล่นงานแน่เลยฟุก เอาไงดีวะฟุก
ไม่รู้ แกก็ไปคุยสิ เห็นแกบอกว่าแกคุยกับเจฟฟี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ผมรู้แล้วครับ
รู้อะไรของแก
เออรอสักครู่นะครับ
เขารู้เลยของเขาวะ ฟุกแกทำอะไรสักอย่างสิ
แกจะให้ฉันทำอะไร ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้จะให้ฉันทำอะไรวะ
ดีเนี่ย
หนูช่วยคุยกับลูกค้าให้หน่อย
ได้ค่ะคุณลุง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะยีนุช แม่บ้านอย่างแกเนี่ยนะจะไปคุยกับลูกค้ารู้เรื่อง
ฉันก็ไม่ได้เก่งหรอกนะ แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้ลูกค้ารอนานแบบเนี้ย Hi.
Hi, I would like to make an appointment to see Miss Yokmani.
Sorry, Miss Yokmani is away at a meeting. Her will go back when eleven o'clock.
Ah, okay. Thank you. I will go back when eleven o'clock.
What's your name? My name is Nushi.
My name is Mai Min.
Wow, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah.
ยายนุช
มีอะไรเหรอคะ
นี่ป้า ห้องผมไม่ค่อยสะอาด ป้าไปทำหน่อยดิ
ค่ะค่ะ
ส่วนแกไม่ต้องไป กลับไปอยู่ที่เดิมจ้ะ แกกับฉันมีเรื่องจะต้องคุยกัน
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก บอกพวกฉันมาเดี๋ยวนี้ ว่าวันนี้แกคุยอะไรกับลูกค้า
ทำไมฉันต้องบอกด้วยล่ะ
นี่แกหญิงแกมันต้องโดนสั่งสอนสักหน่อยแล้ว
ใจเย็นพิง เดี๋ยวท่านประธานมา เราต้องรายงานว่าลูกค้าพูดอะไร แกรีบบอกมาเร็วๆสิ
ไม่ต้องรายงานฉันหรอก ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว
ท่านประธาน
ท่านประธานกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็นานพอที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี่นุชแกนี่มันขี้ฟ้องจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ ก็ฉันพูดเรื่องจริงนี่
พวกเธอหยุดโทษคนอื่น แล้วหัดมองดูตัวเองด้วยนะ
ขอโทษนะครับท่านประธาน
พวกเราต้องขอโทษนะคะท่านประธาน
ฉันให้โอกาสพวกเธอมานานแล้วนะ ให้ไปเรียนรู้ ให้พวกเธอไปทบทวน แต่พวกเธอไม่เคยสนใจ ฉันขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะ ต่อไปนี้ฉันจะให้นุชทำตำแหน่งใหม่ เพราะเขาขยันที่จะเรียนรู้ บริษัทอะต้องการคนแบบนี้
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณที่ให้โอกาสนุชนะคะ
เธอต้องขอบคุณความตั้งใจใฝ่เรียนรู้ของเธอเองต่างหากล่ะ
บอสคะที่พอถามหน่อยได้ไหมคะว่าจะให้นุชทำตำแหน่งอะไรเหรอคะ
ก็ทำงานตำแหน่งเดียวกับเธอไงล่ะ
ไม่ได้นะคะยายนุชมันจบอะไรมาจะให้มาทำตำแหน่งเดียวกันกับทิพย์ยังไงก็ไม่ได้ค่ะบอส
ได้สิ คนที่ใฝ่เรียนรู้แบบนุชอ่ะ ฉันจะเลื่อนขึ้นมาเป็นหัวหน้าเธอก็ได้นะ บริษัทอ่ะต้องการคนแบบนี้แหละ
ไม่นะครับ จะให้ไม่เป็นหัวหน้าพวกเรา ใหญ่แม่บ้านเนี่ยนะครับ
ฉันจะลดเงินเดือนพวกเธอ จนกว่าพวกเธอจะไปเรียนรู้ภาษาให้มันดีกว่านี้
ลดเงินเดือน ไม่ดีมั้งคะท่านประธาน แค่นี้ฉันก็ใช้เงินเดือน ไม่พอกับค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ
ใช่ครับ ถ้าท่านประธานลดลงมาอีก ผมไม่พอใช้แน่ๆเลยครับ
พวกเธอก็ไปจัดการเอาเองก็แล้วกัน นุช เดี๋ยวเธอตามฉันเข้ามาในห้องนะ จะได้คุยรายละเอียดเรื่องงานใหม่กัน
เออ บอ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ทำไงดีเนี่ย เพราะแกคนเดียวเลยยีนุชคอยดูเถอะ ฉันจะเอาคืน
มาถึงขนาดนี้แล้วยังโทษคนอื่นอีกเหรอ เอาเวลาที่เครียดแค้นฉันอะไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหม
นี่ ยีนุช
ฝากไว้ก่อนเถอะยินุช เอาไงดีวะฟุก
ก่อนเรื่องนั้น เรามาคิดถึงเรื่องเรากันดีกว่า ทิพย์ทำไงดีอะเงินเดือนลด
ดูอย่างฉันสิ มีบัตรเครดิตใช้ อยากได้อะไร ฉันก็แค่ซื้อ อี แกใส่อะไรให้ฉันกินเนี่ยปลาร้าก็เน่าไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
แต่ฉันก็ตำปกตินะ
คนอื่นบอกว่าอร่อยได้ไงเนี่ยแกจ้างหน้าม้ามาเป็นลูกค้าหรือเปล่า เอาไปทิ้งดีกว่า หนูไม่ได้หลอกจริงๆค่ะพี่ ไม่เชื่อพี่ลองหันไปดูสิ ถ้าพี่หันไปแล้วไม่เจอตำรวจ พี่หันมาตบหนูได้เลย
ได้ มานี่
โอ๊ย ไม่ได้จริงๆ
แกก็ถอดถอดให้เขาไปเถอะเรื่องมันจะได้จบจบ
มันก็แค่เนี้ย
ได้แล้วค่ะคุณป้า
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาทค่ะ
อ่านี่จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอโทษด้วยค่ะลูกค้าวันนี้ของหมดแล้วค่ะ
เอาพลอย นี่ร้านเธอเองเหรอ
อ้าวทิพย์ทิพย์มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
จำฉันได้ด้วยเหรอ พอดีฉันทำงานออฟฟิศแถวนี้น่ะ เห็นเขาบอกส้มตำร้านเนี้ยอร่อย ฉันน่ะก็เลยอยากจะมาลองดู ไม่คิดเลยว่าจะเป็นร้านเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียน
วันนี้ของหมดแล้วอ่ะไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ
ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวไว้วันหลังอ่ะ ฉันจะมาอุดหนุน แกจะได้รวยๆสักที
ขอบคุณมากนะทิพย์
จะว่าไปอ่ะตอนเรียนอ่ะเธอก็เรียนเก่งนะ ทำไมไม่ไปทำงานออฟฟิศดีๆ จะต้องมายืนตากแดดตากลมขายส้มตำริมข้างทางแบบเนี้ยวันวันหนึ่งอ่ะจะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียว
ฉันไม่ค่อยชอบอ่ะงานออฟฟิศมันไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่
คิดดีๆนะพลอย ดูอย่างฉันสิ มีบัตรเครดิตใช้ อยากได้อะไร ฉันก็แค่ซื้อ แกไม่สนใจบ้างเหรอ หุยดูมือถือเธอสิ ทำไมถึงได้โกโลโกโสจังเลยล่ะอาม่าให้มาปะเนี่ย
ทำไมหรอ มันก็ใช้ได้นี่ ฉันขี้เกียจซื้อใหม่อ่ะ
ฉันลืมไปอ่ะว่าแกเป็นแม่ค้าอยากได้อะไรอ่ะก็คงจะต้องเก็บเงินซื้อหลายเดือนเลย กว่าจะได้มือถือรุ่นใหม่ๆอ่ะของอ่ะก็คงจะตกรุ่นไปแล้วอ่ะเนาะเอางี้เดี๋ยวฉันน่ะจะให้บัตรแกยืมแกเอาไปรูดผ่อนไป
ไม่ต้องหรอก ฉันใช้เครื่องนี้แหละ แบบนี้แหละทนดี ปาหน้าคุณยังไม่พังเลยมั้ง
ถ้างั้นน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมาอุดหนุนใหม่แล้วกันนะ
พลอยนั่นใครอ่ะเพื่อนเหรอ
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนนะคะป้า
พูดจาอวดดีนิสัยไม่ค่อยดีเลยเนาะ
คุณป้าได้ยินด้วยเหรอคะ
ได้ยินสิมีเรื่องอะไรในซอยนี้บ้างล่ะที่ฉันไม่รู้
เมื่อก่อนอะตอนเรียนอะทิพย์เขาก็นิสัยดีนะคะ ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้อะ
แบบนี้แหละคนเราอ่ะมันได้ดีมันก็เปลี่ยนไปบ้ามีเพื่อนแบบนี้เยอะไม่ต้องไปสนใจหรอก
ค่ะป้า
หมดหรือยังจ้าวันเนี้ย
ยางอาทิตย์แกกินอะไรสั่งมาได้เลย
เอาแบบ basic basic เลยแล้วกันนะเอาแบบที่ร้านไหนตำก็อร่อยอย่างเงี้ยอ่าปูปลาร้าแล้วกัน
ได้เลย เดี๋ยวฉันจัดให้ เอาแซ่บๆเลยนะ
จัดมาเท่าไหร่ล่ะแก
สี่สิบ
แป๊บนึงนะเงินเยอะไปหน่อย อ่ะ เรื่องทอนนะ
ขอบคุณนะ
อี แกใส่อะไรให้ฉันกินเนี่ยปลาร้าก็เน่าไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
แต่ฉันก็ตามปกตินะ
คนอื่นบอกว่าอร่อยได้ไงเนี่ยแกจ้างหน้าม้ามาเป็นลูกค้าหรือเปล่า เอาไปทิ้งดีกว่า
อยู่นี่นี่เอง
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยถึงว่าลูกค้าเยอะ
อ่า ให้พี่หาตั้งนาน น้องจะเอายังไงว่ามาสิ
โหพี่ เงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยอ่ะ ขออีกสักสองสามวันนะ
สองสามวันน่ะน้องพูดอย่างนี้แล้วก็หายไปทุกทีรอบนี้เฮียเขาไม่ยอมแล้วเว้ย
นะพี่ หนูขอเวลาอีกแค่สองสามวันนะ ถ้าเงินเดือนหนูออกอ่ะ หนูให้พี่เลย
แต่ฉันจะเอาวันนี้ อย่าให้ต้องใช้กำลังนะ
โหพี่ หนูไม่มีจริงๆ ถ้ามีอะหนูก็ให้พี่ไปแล้ว
กูไม่ได้ตบผู้หญิงมาตั้งนานแล้วนะเว้ย
พี่ตำรวจมา
มุกเดิมๆจะหลอกให้หันไปแล้วก็หนีไปสิ
หนูไม่ได้หลอกจริงๆค่ะพี่ ไม่เชื่อพี่ลองหันไปดูสิ ถ้าพี่หันไปแล้ว ไม่เจอตำรวจ พี่หันมาตบหนูได้เลย
ได้ ไหนว่าตำรวจ แม่งว่าแล้ว หยุดนะเว้ย
เฮ้ยแก ขอลบหน่อยนะ
แกเล่นอะไรของแกเนี่ยทิพย์
ถ้ามีคนมาถามหาฉันอะแกบอกว่าไม่เห็นนะ
อืมอืม
แม่งหายไปไหนแล้ววะ น้องครับ เห็นผู้หญิงตัวสูงใส่เสื้อสีเทาผ่านทางนี้บ้างปะ
ผู้หญิงใส่เสื้อสีเทาเหรอคะ ไม่เห็นนะคะ
หายไปไหนวะ เร็วจริงๆเลย
อ้าวหนู ลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ป้าคะ
ทำไม
ส้มตำวันนี้มันเผ็ดไปใช่ไหมคะ พอดีพลอยเปลี่ยนพริกใหม่อะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พลอยตำให้ใหม่นะคะ
พี่เข้าตาเหรอไปเอาน้ำมาล้างสิ แล้วเนี่ยเล่นซ่อนแอบกันเหรอ เฮ้ยโตป่านนี้เรายังเล่นเป็นเด็กไปได้ ฉันไปละ
อ๋ออยู่นี่นี่เองมานี่
โอ๊ย อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ
อย่านะ แกจะทำอะไรเนี่ย
อย่ามายุ่งถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ทิพย์นี่มันเรื่องอะไรอะ
ฉันน่ะ ไปกู้เงินพวกมันมา
จะเอายังไงจะจ่ายมาดีๆหรืออยากจะเจ็บตัว
หนูไม่มีจริงๆค่ะพี่ ถ้ามีอ่ะเดี๋ยวหนูคืน
ไม่มีก็ต้องไปหามาดิวะ
หนูไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนค่ะพี่ หนูขอเวลาอีกสักสองสามวันนะ
สองสาม เฮ้ย ใส่ทองด้วยนี่หว่า แบบนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยถอดออกมา
ไม่ ไม่ได้พี่ ไม่ได้เลย
ไม่ได้ได้ไง ถอดออกมาเร็ว
ไม่ได้จริงๆ
แกก็ถอดถอดให้เขาไปเถอะ เรื่องมันจะได้จบจบ
เออ มันก็แค่เนี้ย
ไม่เป็นไรนะ ไว้แกค่อยซื้อใหม่ก็ได้ ให้มันจบๆไป
ฉันว่ามันไม่จบแค่นี้หรอก
อย่าบอกนะว่าทองที่แกให้มันไปอะยังไม่พอใช้หนี้เลยอะ
เฮ้ย ทองบ้านแกมันลอกได้เหรอวะ นี่แกกล้าเอาทองปลอมมาให้ฉันเหรอ อยากเจ็บตัวใช่ไหม
ก็หนูบอกพี่แล้วว่ามันไม่ได้ พี่อะไม่ได้ถามหนูเองอะ หนูก็เลยไม่ได้บอก
ใจเย็นๆก่อนนะพี่ ค่อยๆคุยกันก่อน
แกไม่ต้องมายุ่ง ถ้าแกอยากยุ่งมากอ่ะก็ใช้เงินแทนมันดิ
เพื่อนฉันเป็นหนี้แกอยู่เท่าไหร่
สองหมื่น แกมีปัญญาใช้แทนมันไหมล่ะ
อะไรกัน ฉันยืมมาแค่หมื่นเดียวเองนะ
กู้เงินมันก็ต้องมีดอกเบี้ยดิอย่ามาแกล้งโง่ไปหน่อยเลย
ดอกเบี้ยบ้าบออะไรมันจะเยอะขนาดนี้ ฉันเพิ่งยืมมาแค่สองอาทิตย์เองนะ
ไม่มีเหรอ มันก็ต้องเจ็บตัวแค่นั้นเอง เฮ้ย
หยุดนะ ฉันมีอยู่หมื่นห้าแกจะเอาไหม
หมื่นห้า ก็ได้ ฉันไม่อยากทำร้ายผู้หญิงหรอกนะ
ถ้าแกได้เงินไปแล้วต้องจบนะ อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันอีก
ได้ไหนเงิน ไหน ครบเว้ย ก็แค่เนี้ย
เป็นอะไรมากไหมแก
ไม่เป็นอะไรหรอกพลอย ฉันขอบใจแกมากเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันต้องขอโทษด้วยนะเว้ยพลอยที่ฉันอะพูดไม่ดีกับแกอะ
ช่างมันเถอะ แล้วนี่ทำไมแกไม่เอาบัตรเครดิตไปกดเงินคืนพวกมันไปล่ะ
ฉันกดบัตรเครดิตมาเต็มวงเงินทุกใบแล้วอะ ที่ฉันไปกู้นอกระบบอะเพราะฉันอะเอาไปจ่ายบัตรเครดิต ฉันไม่คิดอะว่ามันจะทวงโหดขนาดนี้อะแก
โถทิพย์ฉันว่าแกเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะเนี่ย ตอนเรียนแกก็นิสัยดีมีน้ำใจ คอยช่วยฉันเวลาโดนคนอื่นรังแก ประหยัดแล้วก็ไม่ได้เป็นคนขี้อวดอะไร
จริงๆ แล้วอ่ะฉันแค่อิจฉาแกที่แกอะประสบความสำเร็จมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ฉันอ่ะก็อยากให้แกอะยอมรับในตัวฉันบ้าง มองว่าฉันน่ะประสบความสำเร็จเหมือนกับแก แต่ความจริงอ่ะไม่ใช่เลย ทุกวันเนี้ยกว่าจะผ่านไปได้แต่ละเดือน เฮ้ย
ทิพย์การที่คนอื่นเขาจะมองว่าเราประสบความสำเร็จอะเขาไม่ได้มองจากอาชีพที่เราทำหรือว่าสิ่งของที่เรามีหรอกนะ เขาวัดกันที่ว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือเปล่า ทิพย์เองก็เหมือนกันนะ สามารถมีความสุขกับการทำงานออฟฟิศได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วขอบคุณนะพลอย
แกกินส้มตำเปล่า